สวัสดีค่ะ ทีมงานจาก realsmart Academy นะคะ วันนี้ค่ะ ทีมงานมาพร้อมกับการ backup ข้อมูลบน Facebook อีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการสำเนาข้อมูลหรือว่าการทำ backup ข้อมูล Facebook เนี่ยให้ไปเซฟไว้อยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ในช่องทางอื่นๆค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการทำ backup ข้อมูล หรือว่าการทำสำรองข้อมูลเนี่ยเก็บเอาไว้บนตัวเครื่องของเรานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวแอดมินจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ลองกดเข้าไปดูได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือว่าอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่จะสำรองข้อมูลบน Facebook ของเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือนะคะในการทำสำรองข้อมูลหรือว่าการ backup ข้อมูลเนี่ย แอดมินอยากจะขอกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้กับทางทีมงาน realsmart Academy ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูอีกค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปลงมือกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ให้มาที่หน้า Facebook ของเรานะคะ จากนั้นกดไปที่มุมบนขวาค่ะที่เป็นลูกศร แล้วก็กดเข้ามานะคะ ในส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เมื่อกดเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้กดการตั้งค่าค่ะ ระบบจะพาเรามาในหน้าของการตั้งค่านะคะ ให้เรามาดูในเมนูฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ให้เลือกไปที่ข้อมูลบน Facebook ของคุณค่ะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้มายังหัวข้อที่เขียนว่า โอนย้ายสำเนาข้อมูลของคุณค่ะ ให้กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ จะพามาในหน้าของถ่ายโอนสำเนาข้อมูลของคุณค่ะ เขาก็จะมีแนะนำนะคะว่าส่วนมากแล้วแพลตฟอร์มที่คนส่วนมากใช้กันมีอะไรบ้างนะคะ ทางด้านนี้ ให้เรากดถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดถัดไปนะคะ เขาจะบอกว่ามีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะในการถ่ายโอนสำเนาข้อมูลค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะให้เราเลือกปลายทางค่ะ ก็คือแพลตฟอร์มที่เราต้องการที่จะเอาตัวข้อมูลของเราไป backup เก็บไว้ค่ะ ให้เลือกปลายทางได้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะเลือกปลายทางเป็นอะไรนะคะ ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย การ backup ข้อมูลก็จะแตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็น Google Photo เนี่ย เขาก็จะ backup ได้เฉพาะที่เป็นรูปภาพหรือวิดีโอค่ะ ถ้าเป็นตัว Google Doc ก็จะได้เฉพาะที่เป็นโพสต์หรือว่าเป็นโน้ตต่างๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะลองเป็นตัว Google Photo นะคะ ใน step ที่สองนะคะ ก็คือขั้นตอนของการเลือกข้อมูลที่ต้องการจะโอนถ่ายค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะ backup รูปภาพทั้งหมดนะคะ ก็สามารถเลือกไปที่รูปภาพทั้งหมดของคุณได้เลย หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเลือกช่วงเวลาวันที่ก็ให้ติ๊กไปได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดได้เลยค่ะ หรือเลือกเป็นอัลบั้มก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะ backup ตัวรูปภาพก็กดคำว่าไม่มีได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นวิดีโอ เลือกได้เช่นเดียวกับรูปภาพเลยค่ะว่าจะเอาทั้งวิดีโอทั้งหมด หรือว่าเลือกช่วงเวลาวันที่วิดีโอที่เจาะจง หรือว่าที่จะไม่เลือกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดถัดไปได้เลย มาในสเต็ปที่ สาม ค่ะ คือการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Google Photo นะคะ ก็ให้ทำการกดเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Google Photo เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาในหน้าของสเต็ปที่ สี่ สเต็ปสุดท้ายค่ะ ก็คือการเริ่มโอนถ่ายได้เลย ให้เรากดเริ่มโอนถ่ายได้เลยนะคะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะว่า ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการโอนถ่ายข้อมูลอยู่นะ โดยเราสามารถที่จะไปเช็คใน Google Photo ของเราได้เลยค่ะ และเมื่อการโอนถ่ายข้อมูลของเราสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ว่าการโอนย้ายวิดีโอของเราไปยัง Google Photo เนี่ย เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราไปเช็คกับทาง Google Photo ได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ วิธีการโอนถ่ายสำเนาข้อมูลค่ะ ถ้าใครติดปัญหาในส่วนไหนนะคะ หรือว่าอยากจะให้ทางแอดมินเนี่ยทำ how to เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าส่งมาทาง inbox ของเพจ realsmart Academy ก็ได้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน realsmart Academy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ จากทางทีมงาน realsmart Academy ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากได้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ